อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้นะครับบำรุงสุขภาพอยู่บ้านก็ต้องบำรุงนะคุณผู้ชมนะหลายคนก็นิยมของถูกนะฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าของถูกของดีไม่มีในโลกนี้นะฮะมันหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยของต้องราคาสมเหตุสมผลด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ อืม
เอ็น เค มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทดลองทานกันด้วยครับ
อ่ะ เอ็น เค นะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพครับ ป่วยง่ายไม่สบายบ่อยนะฮะ หรือว่าร่างกายไม่แข็งแรง ยิ่งช่วงนี้เนี่ยนะฮะ เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสรอบตัวเราเลยนะฮะ ก็ต้องดูแลให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับ มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
มาปกป้องนะครับ ไม่ให้เชื้อไวรัสหรือว่าโรคภัยต่างๆ เข้ามาก้ำกายในร่างกายเรานะฮะ โดยทางด้านของ เอ็น เค เองเนี่ยนะครับ มีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า สิบห้า ปีนะครับ ของแนวทางเภสัชศาสตร์สเต็มเซลล์นะฮะ บอกว่า เอ็น เค มีสารสกัดหลักๆ คือพลูคาว ในการช่วยเสริมนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มันดีขึ้นนะฮะ วันนี้อยากดูแลสุขภาพด้วย
ฮะ
เอ็น เค มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ วันนี้ถ้าคุณซื้อ สอง กล่องครับ พิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ประหยัดไปเลย ห้าร้อย บาทนะฮะ สนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม กับ เอ็น เค นะฮะ
อ่ะมากันต่อที่ข่าวต่อไปฮะ
เราไปดูนะครับ เรื่องนี้ก็ดาราศิลปินช่วงนี้ไม่ได้ออกงานที่ไหน แต่ว่าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย
ขายของ
ก็
นอกจากงานอดิเรกสมัยก่อนเป่านกหวีดแล้วปัจจุบันก็เล้งรวบ
โดน อื ม อ่า
แล้วก็มาบอกว่าไปทุกม็อบ
อ่า
ฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นเนาะ
อ่า
ฟังแล้วมันไม่ make sense เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อะไรพูดได้เพราะว่าเขาสัมภาษณ์มาแล้วเขาบอกเขาไม่รู้เขาไปทุกม็อบ
ไม่ได้ อ่า อ่า ก็นั่นไงเขาบอกเขาไม่รู้ไง
ถ้าถ้าไปทุกม็อบช่วยเอารูปที่มึงไปทุกม็อบมาให้กูดูหน่อยกูจะได้เชื่อมึงอย่ามาหลอกกูแดกข้าวไม่ได้กินหญ้าอ๋อ
อืม ครับ อ่ะ ไปดูนะครับ คนนี้ครับ สายป่านนะฮะ หรือว่าสายป่านอภิญญานะฮะ
อ๋อน้องสายป่านทำไมเหรอ
อ่าอันนี้เราพูดถึงคนนี้ก่อนนะฮะ
อ๋อน้องสายป่านทำไมอะ
เพราะคนนี้เนี่ยสายป่านเนี่ยเจอหนุ่มโรคจิตทักแชทขอซื้อกกนและขนลับนะฮะ
ทำไมไม่มีใครมาทักแชทฉันบ้าง
โดยนะฮะ
ฉันจะขายเลยนะชั่วโมงนี้ไม่มีจะกินแล้วขายแล้วค่ะคนรับคนพวกคนเพชร diamond hair
เออ เออ ขายหมดเลย ขายมาเลย
ขายหมดแล้วค่ะชั่วโมงนี้ diamond ฮง
เออ
diamond hair
โดยสายป่านนะฮะมีการระบุแบบนี้นะฮะ บอกว่านี่เลยขอซื้อเสื้อชุดชั้นใน อ่ะ อ่ะ ถูกแล้วที่ใส่ตอนนี้เนี่ยราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
ขายไปเลยลูกเป็นแม่แม่ขายค่ะ
กางเกงในที่ใส่ตอนนี้ขอซื้อเหมือนกัน สี่หมื่นห้าพัน บาท
มันเชื่อมันจะซื้อจริงเหรอ
และเส้นขนอวัยวะเพศ สิบสอง เส้น เส้นละ หนึ่งหมื่นสองพันบาท
อันนี้ปลอมละอันนี้ปลอมละ
โดยขอเส้นที่ยาวที่สุด
แล้วกูจะรู้มาเส้นไหนใหญ่ยาว
พร้อมกับ พร้อมกับภาพประกอบทั้งกางเกงในใช้แล้วและขนเพชรติดกัน
เออ
ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ชายคนนี้เคยซื้อสินค้าแบบนี้จากคนอื่นแล้วมีคนขายให้จริงๆ
ไม่จริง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 
นี่
ไม่มีหรอกไม่มีเขามาขายของถามว่าเขาจะขายกันไหมพี่บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ดาราน่ะถ้าเป็นคนปกติอย่างพวกเราขาย
อ่า
แต่จะไปซื้อของดาราเขาจะเขาจะขายไหมล่ะเขาไม่ขายอะสิ
อืม
ขน diamond hair อย่างเงี้ยใครเขาจะขายอะ
โดยชายรายนี้เนี่ยให้ให้ที่อยู่นะสำหรับส่งของมาพร้อมบอกว่าถ้าสายป่านตกลงจะโอนค่ามัดจำให้ก่อน เจ็ดหมื่น
โอ้รวย
ส่วนค่าตอบแทนที่เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจะโอนให้หลังจากที่ได้รับของและโชว์สลิปให้ดูว่าเขาทำจริงโอนจริงไม่โกหกนะฮะ
แล้วมึงโอนไปหาใครอะมึงโอนไปหาใครอะนะ
โดยสายป่านเนี่ยนะครับบอกว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาจะสะสมของแปลกดีนะคะมีเว็บหนึ่งที่คิดว่าจะเอาไว้บริจาคช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนดีไหมขอความเห็นให้กับเพื่อนๆหน่อยเราควรทำยังไงดีปลอมีที่อยู่ด้วยนะคะ
ก็ขายค่ะลูกอยากพี่วัดใจไปไปเลยว่ามันจะซื้อจริงหรือเปล่า
เออบอกว่าจะโอนมาจำให้เจ็ดหมื่นนะดูดิมันจะโอนมาจริงเปล่า
เออแล้ว นุกร้านสายป่านอย่าไปซีเรียสลูกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเอาเงินมาฉีดโควิดค่ะ
เออ มันไม่ได้เสียหายด้วย
เราอยากจะรู้มันจะซื้อโอนจริงหรือเปล่าอยากจะรู้ว่า
เออ อืม พวกโรคจิตไง
ถ้าเกิดเป็นแม่นะ
ทำไมครับ
ถ้าบอกว่าจะขอซื้อ diamond hair
อ่าฮะ
บอกขอซื้อเส้นหนึ่งที่ยาวที่สุดใช่ไหม
ไม่ซื้อสิบสองเส้นเส้นที่ยาวที่สุดเส้นละหมื่นสอง
เออสิบสองเส้นแม่จะบอกแม่ให้สิบแม่ให้ยี่สิบเส้น
อ่า
ถือเป็นสินน้ำใจ
อ่า
เป็นการแถมแต่ให้หมื่นสองแต่ถ้าเกิดพี่โอนมาให้สองหมื่นหนูให้ทั้งกระจุก
อ่า เออพร้อมดึงแบบอย่างนี้ยุบทั้งยวงเลย
จะดึงทำหาอะไรเจ็บ เอากรรไกรตัดสิ
เขาขอเส้นที่ยาวที่สุดไงถ้าแม่ตัดมันก็จะสั้นไง
อ่ะเราก็ตัดให้เป็นสีนี่ทำแหมทำดัดจริตไม่เคยตัด
ไม่เค
อืมดัดจริต
ย อ้าวใครจะไปเคยตัดแบบนั้นแล้วตัดทำไม
เออนั่นแหละแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย ขายให้ทั้งกระจุกเลยสองหมื่น
อ่า
เออโอนเลยนะ
อ่า
ส่งด้วยกล้าซื้อก็กล้าขายสำหรับดิฉันนะคะ
อืม ครับ
เออ
อยากให้มีคนซื้อไหม
สมมติว่ามีคนขอซื้อโอมอย่างเงี้ย
ก็จะลองขายดู
เส้นละห้าสิบตังค์
โอ๊ย โอ้โห
อีโอมมึงไม่ใช่ดาราขายขายไปเถอะ
ห้าสิบตังค์
สองเส้นสองเส้นก็บาทหนึ่งแล้ว
เส้นละเส้นละ เส้นละสิบบาท
ดีก็ปล่อยมันร่วง
ไม่ล่วงแม่ไม่เคยล่วงดูแลอย่างดี
ใช่ไหมลัน
เนี่ยขามขามข้างในขามทีมงานขามกันใหญ่นะฮะ
ใช่ไหม ใช่ไหมลัน เออดีก็ปล่อยมันร่วง
อืม
เออ
ชอบชอบ
แล้วไงต่อมีคนโดนอีกไหม
ก็มีคนโดนอีกแต่นี้อีกคนหนึ่งโดนเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่ารายเดียวกันหรือเปล่าคุณปุยฝ้ายนะฮะหรือว่าคุณปุยฝ้าย
ฮ่า
เอ เอฟ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าโดนเหมือนกันนะฮะถึงกับงงแล้วก็ทั้งขำทั้งเครียดเมื่อเจอโรคจิตทัก direct มาบอกว่าส่งข้อความมาซื้อขนเพชรในเส้นละโอ้โหอันนี้ถูกไปนะเส้นละ สามพัน บาทนะฮะโดยเจ้าตัวเนี่ยได้เผยเรื่องราวดังกล่าวบอกว่าเอออยู่ดีๆก็มีคน direct มาซื้อขนเพชรเส้นละ สามพัน บาทถือว่าใครเครียดเนาะ
เออ
งานนี้ก็โอ้โหเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยนะฮะบอกว่าเหมือนว่าแบบขายพ่วงด้วยร้อยเส้นเส้นละ หนึ่งพัน ส่งตรงถึงบ้านคุณนะฮะ
เลิ ศ
บางคนก็บอกว่าขายไปดิขายไปเลยหรือลดราคาให้ไปด้วยแล้วก็แถม ขี้เล็บเท้าไปด้วยก็ได้นะเอออันนี้มีมาแซวๆกันไปนะ
ไม่เอาที่เล็บเท้าไม่เอา
เออแล้วก็เอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นอาชีพเสริมใหม่ในยุคโควิดบ้าบอกกันจริงๆนะอันนี้แซวกันนะ
เออบ้ากันแล้วสมัยก่อนมันก็มีมาตั้งนานแล้วพวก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 โรคจิต
เออ เออ
พวกโรคจิตเที่ยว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  direct ข้อความไปขอซื้อ diamond hair ดาราทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม อืมซื้อกางเกงในใช้แล้วเสื้อในใช้แล้ว
สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ศิลปินดังๆมาเมืองไทยอ่ะเธอรู้ไหมมันมีอันนึงนะพวกน้องๆกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
สมมุติว่ามานอนโรงแรมเนี้ยเขารู้ว่าดาราซุปเปอร์สตาร์ท่านนี้มานอนโรงแรมเนี้ย
ครับ
พักห้องนี้
อืม
ตอนเช้าเขามีการตกลงกับพวกที่ทำจะเข้าแม่บ้านอ่ะ บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปทำความสะอาด
อืม
เขาจ่ายให้ต่างหากเลย
อืม
เพื่อเขาที่จะเข้าไปเอาเศษผมเศษ diamond hair ตามที่อยู่ตามท่อระบายน้ำ
อืม
มาเก็บสะสม
อืม โอ้โห
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น
หรือว่าเส้นนั้นเป็นของใคร
ไม่ใช่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า มันจะเป็นผมของเขาจริงหรือเปล่า
ก็ใช่ไงก็เป็นของใครไง
หรือมันจะเป็น diamond hair ที่อยู่ตามท่อหรือเปล่าอาจจะเป็น diamond hair แม่บ้านก็ได้ <laughs>
แม่บ้านอาจจะไปอาบน้ำทิ้งไว้
มันไม่ แม่บ้านกำลังถูๆแล้วก็เกาแล้วมันก็ร่วง
เออ โอ้ย มีด้วยเหรออย่างเงี้ย
มี
หรอ
ตามสบงสบู่ไง
อืม
มันเก็บหมด
อื
เอาไปหมด
ม โรงแรมไม่มีสบู่ก้อนหรอมันมีแต่สบู่เหลว
อืม สบู่อาบน้ำเออแล้วก็มันจะไปติดอยู่ตามท่อระบายน้ำไง
อืมอืมอันนั้นเข้าใจครับผมเอยเส้นขนเพชรเอย
เออ ตอนนั้นตอนที่โอมโอมทำเป็นยังไงบ้าง
ทำอะไรไหม
ที่ไปขอซื้อของพวกนี้
ไม่ขอซื้อไม่เคยขอซื้อเนี่ยเดี๋ยวคนบอกว่าเข้าใจผิดอีกว่าไปขอซื้อขนเพชรจากใคร เนี่ยชอบชอบชอบ
โอ๊ยพี่ว่ามันจ่ายไม่จริงหรอก
อืม
พวกนี้เป็นโรคจิต
อืม
มันไม่มีเงินจ่ายหรอกมันก็วัดใจเรานั่นแหละว่าเราจะขายให้มันหรือเปล่า
ก็ถ้าขายก็ขายดิทำไมอะแม่
เธอเชื่อหรือว่ามันจะโอนมา
ก็ใช่ไง
มันไม่โอนมาหรอกให้ตายมันก็ไม่โอนมาหรอก
เออ เออแล้วก็เอาเงินไปทำสาธารณกุศลดีกว่า
มันเป็นโรคจิต
อืม
มันเป็นโรคจิตแต่ถ้าเกิดขโมยกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยมีเออมี
เออ ที่ตากตากไว้อยู่ก็ขโมยชุบไปเลย
เออตามราวตากผ้าทั้งกางเกงในผู้หญิงผู้ชายมีแล้วก็เอาไปเก็บไว้แต่เขาก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็เอาไปดมไปหอมไปดม
ตามราวตากผ้า อ่าฮะ อืม อืม แล้วก็เสร็จไปความไข้ด้วยตัวเอง
เอ อเขาก็มีความรู้สึกว่าเออเออมันเป็นของส่วนตัว
เขาก็ อืมอืมอืม
อยากจะดมอยากจะหอมอันนี้เขาขายจิตนะคะ
เออ จิตสิแม่โอ้โหไม่จิตได้ยังละขโมยเกงในไปดมขนาดนั้น
จิตนะฮะเออ อ่ะสมมติว่ามีมีบ้านผู้ชายคนหนึ่งหล่อมาก
ยังจะเป็นคนปกติอีกเหรอ ครับ
แล้วบ้านหลังเนี้ยเขาตากกางเกงในซึ่งเป็นกางเกงในของผู้ชายหล่อ
เออ
โอมอยากขโมยไหม
ไม่ไม่ครับไม่โอไม่เป็นคนแบบนั้นฮะ <laughs> กรุณาเปิดแมสและพูดให้เห็นรูปปากเลยครับ แม่พูดอะไรนะฮะ
อะไรนะ
แม่พูดว่าอะไรนะ
จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอแต่แม่เมื่อกี้เหมือนสระแอนะฮะ
อ๋อตอแหลนะไม่ใช่ไม่ไม่บอกว่าจริงเหรอ
เอ้ย อ๋อ
เออ ไม่พูดว่าจริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
เคยแบบว่าเนี่ยลูกชายบ้านเนี่ยหล่อมากเลยหล่อแบบหล่อแบบหล่อแบบ
เออ เออ
หิวอะ แล้วมันตากกางเกงในแล้วเป็นลูกชายคนเดียวแล้วตากกางเกงในมันคงไม่ใช่ของพ่อมันแน่นอนเพราะมันกางเกงในเด็กวัยรุ่นน่ะ
อ่าฮะ ครับ
อยากไหมแล้วเดินผ่านแล้วโอ้โห อยากจุ๊บเอามาโอบมาดมไหม
<laughs> ไม่แม่รับไม่ได้เรื่องนี้ไม่เอาไม่เอาเป็นโรคจิตนะฮะ
สาบาน
สาบาน
รันเชื่อไหม
เนี่ยสาบานนี่สาบานสาบานสาบาน
รันรันไม่เชื่อเห็นไหมล่ะไม่มีใครเขาเชื่อเธอหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ
ฉัน
เอาคุณผู้ชมเชื่อไหม
ฉันยังเคยนะตอนเด็กๆอ่ะ
เมื่อ
มีมีพี่คนหนึ่งเรียนเทคนิคอ่ะ
เออ
หล่ออ่ะ
เออ
เป็นบ้านพักตำรวจ
อืมอืมอืม
แล้วหล่อ แล้วก็มันเป็นกางเกงในลอสโซ่อ่ะ
อันนี้เล่าได้ไหมเนี่ย
แล้วได้แล้วได้เขาก็จะแขวนอยู่หลังบ้าน
อ่าอ่าเราได้ อืม
แล้วมันจะไม่มันมันของเขาแน่นอนเพราะว่าคนในในบ้านนั้นมีไม่กี่คน
อือฮึ
และส่วนใหญ่เป็นคนแก่หมด
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยอยู่บ้านกันแล้วเขาเขาจะอยู่เฝ้าบ้านอยู่แค่คนเดียว
ครับ อ๋อ
แล้วฉันอะไปตีแบตแล้วลูกแบตมันหล่นไปตรงราวตากผ้า
อ้าวเป็นอย่างนั้น
แล้วฉันก็เข้าไปเก็บ
แหมพอเหมาะพอเจาะ
เปิดขึ้นมาอุ๊ย
อุ๊ยตกใจ
อุ๊ยคุณพระช่วยอะไรเนี่ย
ใจหายไหมตอนนั้นแวบเลยไหม
ฮะใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ตุบตับตุบตับคือตกใจใช่ไหม
ตุ๊บตุ๊บ ฮะ
ใจเต้นเพราะตกใจ
เปล่า
ทำไมฮะ
อุ้ย จินตนาการควังครัวมาเต็มหมดเลย
<laughs>
แล้วพี่นั่นหล่อมากเลย
เออ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออ
อุ้ยสีโปรดด้วย
เออเสียอะไรคุณแม่
น้ำเงิน
โอ้น้ำเงิน
สมัยก่อนยี่สามสิบปีแล้วสีน้ำเงินสีแด
อืมโรโซ่ใช่ไหมแม่โรโซ่ใช่ไหม
ง ประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
เออแล้วเป็นแบบเหมือนบิกินี่แบบปิดแค่เป้าแค่นิดนึงอ่ะเอ
ครับ
อ
อืม
แล้วฉันก็แล้วตอนเช้าๆเขาเดินออกมาฉันจะแอบมองเขาตลอดแล้วฉันจะหัวใจเต้นตุ๊บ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 
มองหน้าเขา
มองหน้าเขา
อ๋อ
มองหน้าเขาแล้วมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้หล่อจังเลย
เออ
ตีไปไปตกตกเลยฉันก็ข้ามรั้วไปเก็บรั้วมันเป็นรั้วเตี้ยๆนะ
ครับครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ของเขาน่าลอย
เออแล้วของเขาอยู่แล้ว
เออ โอ้พอห้องนอนเขาอยู่ติดกับที่ที่ตากผ้า
แล้วแม่ได้ อ๋อแล้วแม่หยิบมาไหม
ไม่หยิบ
อ๋อทำไมไม่หยิบล่ะ
กูกลัวคนเห็น
ถ้าไม่มีคนนะ
ฮะ
ถ้าไม่มีคนล่ะ
ไม่เอากูกลัวเดี๋ยวเขาหาว่ากูเป็นโรคจิต ไม่เอา ตอนนั้นเป็นสามสิบปีที่แล้วอะ
แค่มองพอ แค่มองพอ
มองแล้วก็มองอุ้ยอะไรอะ
มองแล้วมีความสุข
จินตนาการจินตนาการฟังฟูมาเต็มหมดเลย
เออเออ
อะไรอะ ให้
ตกใจ
ไม่ตกใจ
เออ
รู้สึกอิ่มแอม
และตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้น
เราใจ
ตื่นเต้น
อืม
ในยุคยุคก่อนนะไม่ได้ทะลึ่งนะคุณผู้ชม
อืม
นักฟุตบอลเนี่ย เขาจะใส่ขาสั้นเขาเตะฟุตบอลเนาะ
อ่ะเอาแล้ว มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
เออดิฉันก็ดิฉันก็จะไปสนามบอลประจำ
อืมไปเล่นบอล
เปล่า
ไปทำอะไรครับ
ไปเดิน เดินเล่น
อ๋อเดินเล่นเดินแบบจ็อกกิ้งธรรมดา
เดินเล่น กูก็เดินนั่งดูเลย
ดูเขาเล่นบอล
แต่ว่า ก็จะมีแผนกเสิร์ฟน้ำไง
อ๋อครับ
ดิฉันก็แหมดิฉันก็อยู่แผนกเสิร์ฟน้ำสิเอาน้ำในถังไปวางนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
แล้วมันจะมีรุ่นพี่อ่ะลูกตำรวจหล่อๆอ่ะเขาจะใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็นั่งไม่ระวังกันอ่ะ
อืมอืมอืม อ๋อนั่งอ้า
โอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
รู้สึกกลัวพี่เขาโป๊ะ
ไม่
รู้สึกอะไรครับ
หิวไข่พะโล้
อุ้ยหิวข้าวขึ้นมาเลย
หิวไข่ลูกเขย้
โอ
โธ่
ย
เด็กเมื่อสามสิบปีที่แล้วบางคนผอมหุ่นดีหล่อนะแล้วชอบใส่ underwear สีขาวอ่ะ
อือฮึ
แล้วเห็นอ่ะบางทีเห็นเห็นแบบโอ้ยอุ้ยตื่นเต้นอ่ะโธ่
อืม เออ
ปัจจุบัน
ภาพ
ฉันก็ตามพี่พวกนี้ไปดูใน Facebook โอ้
อืม
โอ้กูไม่น่าไปเห็นของมันเลย <laughs> สภาพโอ้ปัจจุบัน
ก็อายุเยอะแล้ว
กูนึกว่าลุง
อ้าวก็ต้องอายุเยอะแล้วไง
มีอยู่คนหนึ่งสมัยหนุ่มๆมันหล่อมากเลยพอมันแก่ตัวเท่านั้นคุณผู้ชม เออ
<laughs> ธรรมดาอ่ะทีมงานบอกส่งมือมาแล้วบอกพักเบรกกันก่อนนะฮะ
เอาเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเราหันมาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
เอ็น เค กันค่ะ
ตัวนี้นะครับจะมาช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพครับใครป่วยง่ายไม่สบายบ่อยสามารถทานได้เพราะมีนะครับการศึกษาวิจัยมาแล้วว่ามีสารสกัดพลูคาวในการช่วยนะครับเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราดีเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับ เอ็น เค ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับแต่ว่าวันนี้ซื้อกับโปรโมชั่นซื้อสองกล่องราคาพิเศษเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจนะครับเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วติดต่อสอบถามและก็สั่งซื้อโปรสุดคุ้มได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม กับ เอ็น เค นะครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ